ไปทำบุญมาพอลงจากเครื่องมารถไฟไหม้ เขาเลยบอกว่านี่แหละบุญวัด
โอกาสที่ต้องได้คันใหม่
เลยมาหาคุณป๊อป
เฮีย
ฮะ
เฮียคนที่มีหนวด
อ๋อตกใจไม่ได้ยินว่าเฮียเมื่อกี้ <laughs> วันนี้นะครับคุณแม่มาซื้อรถยี่ห้อไหนแม่
ฟอร์จูเนอร์
Fortuner
ค่ะ
นะครับออกใหม่ล้านสี่นะ
ฮะ
ให้คุณแม่ไปราคาเท่าไหร่แม่ไม่ราคาก่อนที่เราคุยกันก่อนตอนแรกเลย ไหนไหนอันนี้นี่เท่าไหร่เท่าไหร่
นี่
ราคานี้ก่อนราคานี้ก่อน เท่าไหร่
สี่เจ็ดเก้า
อ่ะก็คือสี่แสนกว่าบาท
ศูนย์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 
ก็คือสี่แสนกว่าบาท
อ่ะสี่แสนกว่า
อ่าสี่แสนกว่านะครับนี่แม่ก็ให้มานะสี่ปึกกับกว่าๆนะ
อ่ะ
ฮะวันนี้แม่เอาอะไรมาแลกครับ
แบงค์สิบ
ไหน
นี่ไง
นี่นะครับนี่นะโชว์โชว์กล้องหน่อยแม่โชว์กล้องหน่อยเอามาทำอะไรแม่มาทำอะไร
โอเค เอามาแลกหนึ่งแสนบาท
อ่ะก็จาก นี่นะฮะสี่ปึกใหญ่นะครับสี่แสนกว่าบาทนะ
อ่า
ก็คือแม่หนึ่งแสนนะจ๊ะ
ครับ
นี่ขอบคุณมากนะครับก็
อ่า ขอบคุณค่ะ
นี่นะครับวันนี้บอกนะสิทธิ์แลกแสนและจริงเงื่อนไขผมง่ายมากไม่ดู ปีไม่ดูสภาพนะครับขอแค่ส่องไฟเห็นเงา รับส่วนลดไปเลย
หนึ่งแสนบาท
ตามนั้นนะครับ Fortuner คันนี้ก็ลดไปอีกหนึ่งแสนจบที่ราคาเท่าไหร่แม่
สาม เจ็ดจุดห้า
อ่าหรือว่าสามแสนกว่าบาทใช่ไหมครับแม่สามแสนกว่าบาทนะประมาณนี้เลยนะตามนี้นะแม่นะโอเคครับขอบคุณครับ
สามแสนกว่า ครับ ครับ